สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยนะคะ จะมีสูตรดีๆมาเสนอให้ดูอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test สูตรย้อนหลังกันเลยนะคะ เลือกที่ผลรางวัลค่ะ กดยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ เราจะ test สูตรในรอบที่หกสิบสองนะคะ เอาสองตัวล่างค่ะ สี่แปด ไปคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ กดเท่ากับ นี่ค่ะจะได้สามกับสามนะคะ สามเข้าบนสามเข้าล่างเลย เน้นๆ ต่อค่ะ คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้สองกับหนึ่งค่ะ สองเข้าล่างนะคะ ต่อไปนะคะ สองเก้าคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้สองกับศูนย์นะคะ นี่เน้นๆอีกแล้วเด้งๆไปเลย รอบนี้ test ก็ไปแทงจริงๆนะคะ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ไปแทงกันเลยค่ะ สองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูนะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ได้ไปเลย เราเล่นตัวละสองบาทนะคะ นี่ใส่ไปเลย ทุนน้อยค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ รอดูผลกันเลย จ้า
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะ เราไปดูเลขที่เข้ากันเลยดีกว่า สูตรนี้ปังเวอร์ นี่ค่ะ ศูนย์เข้าบนหนึ่งเข้าบนเด้งๆไปอีกแหละ ไป test ต่อค่ะ แปดสองคูณด้วยเจ็ดเปอร์ ได้ห้ากับเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดนี้ไปแทงเลย กดเหมือนเดิมกว่ารอบที่แล้วเลยนะคะ ใส่ตัวละสองบาทเหมือนเดิมเลย แล้วไปรอดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาอีกแล้วจ้า ปังเวอร์ นี่ค่ะ เจ็ดเข้าล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรที่ test ให้ดูนี้ แม่นมากปังมากเข้าตลอด ง่ายๆนะคะ แค่เอาสองตัวล่างไปคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเลขระหว่างทศนิยมเนี่ย ไปไปแทงกันเลยง่ายๆ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหวย วี ไอ พี หรือกลุ่มคาสิโน วี ไอ พี แอดมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด สามารถโปรนะคะ รอทุกคนอยู่นะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร